ครับวันนี้ก็ มารีวิวการกินอาหาร นะครับอาหารของลุงนนท์เนี่ยไม่ได้เลิศหรูอลังการนะพี่น้อง นะครับกินแบบง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ตายยากพี่น้องถ้าหากจะตายเนี่ยมันตายตั้งนาน นะครับอายุคงไม่ได้ยืนยาวขนาดนี้อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวาน วันเกิดอาอีนะครับเป็นน้องของแม่นะครับท่านก็ ทำแกงเขียวหวานเลี้ยงนะครับตั้งแต่มื้อเช้านะครับก็มีขนมจีนด้วย นะครับ พอช่วงเย็นนะครับก็โอ้โหยังเหลืออีกเหลืออีกเยอะเพราะว่าทำหม้อเบอร์เริ่มเลยนะครับต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับเดี๋ยวลองชิมพี่น้อง ต้องบอกเอ่อพี่น้องตรงๆรสชาติกลมกล่อมทีนี้ด้วยเหตุที่ว่าเป็นคนอีสาน ไปที่ไหนนะครับหากไม่มีพงไม่มีพริกพวกพริกปงพริกป่นหรือพริกเม็ดก็แล้วแต่เนี่ยมันมัน มันกินไม่ลงนะครับรสชาติเนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยเผ็ดคือชอบชอบเผ็ดนิดนึงนะครับ ก็ซัดไปเลยพริกผงพริกป่นพี่น้องนะครับก็ตามด้วยอะไร น้ำปลา อือหือ เอาน้ำเย็นๆมาให้สักขวดหน่อยดิแม่บ้าน อย่าต้องให้แบบ ใช้ความรุนแรง เวลากินข้าวก็ให้รู้บ้าง เออ ไม่ได้นะพี่น้องเวลากินข้าว มีแม่บ้านนะครับอย่าให้เขามาข่มเราได้ อะไร เสียงฮือเสียงเหมือนเสือกำรามพี่น้อง นะครับเราต้องพูดให้ได้ไอให้ดัง
นิมนต์นิมนต์
นะครับ เออเวลาเราสั่งปุ๊บเนี่ยแม่บ้านต้องรีบนะ แม่บ้านเนี่ยมันต้องทำตัวเหมือนนี่แจ๋วอ่ะนึกออกไหม
แจ๋วแล้วแม่บ้านแจ๋ว
อืม ดูดิพี่น้องกล้าที่ไหนกล้าหือที่ไหนอ่ะ แต่จริงแล้วแม่บ้านเขาเป็นคนใจดี นะครับ เรื่อง อาหารการกินก็ไม่ไม่บกพร่องนะครับ ผลหมากรากไม้ก็หามาไว้เพียบ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดเลย วันนี้ก็ตั้งใจจะ ไปสัมภาษณ์ พี่สุเวช โสมพีนะครับ ซึ่งชีวิตเรื่องราวของพี่สุเวชโสมพีฐานผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่เนี่ย ก็เคยถ่ายทำนะครับ ไปประมาณสักสองตอน นะครับเมื่อช่วงปี ปีกายกับปีก่อนนะครับเพราะว่าสภาพความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยโอ้ลำบากมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไป ต้องหาจังหวะดีๆแล้วก็ไป ก็เคยไปขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแต่ว่า เงื่อนไขของเขาก็เยอะนะครับเพราะว่าพี่สุเวชเนี่ย มีสภาพบ้านที่ค่อนข้างจะโอ้โหแบบ ผุพังพี่น้องไม่เหลือสภาพบ้านได้เห็นหรอกห้องห้องน้ำนี่ไม่มีห้องทรงห้องส้วมขับถ่ายนี่ไม่มี นะครับทีนี้พออพาไปทำเรื่องที่อพส นะครับที่เขตสุพรรณบุรีแต่ว่าด้วยเหตุว่าไป ปลูกกระท่อมอย่าเรียกบ้านปลูกกระท่อมในพื้นที่ของคนอื่นทีนี้ทางอพสเขาก็ของงบประมาณให้ไม่ได้จะไปปรับปรุงจะไปซ่อมแซมเนี่ยมันไม่ได้ นะครับการที่จะทำได้ต้องไปขออนุญาตเขาเรียกว่าไปถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินของผู้ที่ให้ ที่พึ่งพา ปรากฏว่า เขาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนพี่น้องก็เคยบอกแกนะครับว่าให้ไปขอมาแล้วก็ไปยื่นเรื่องที่อพสแต่ว่า พี่แกก็ไม่รู้จะติดต่อที่ไหนเพราะว่าพื้นที่ที่แกอยู่ลูกหลานไปอยู่ทางภาคใต้ว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายเอกสารของโฉนดหรือว่าไปขอหนังสือรับรองจากเจ้าของที่ดินได้แกก็เลยทุกข์ก็เลยลำบากอยู่นะครับ เมื่อกลางวันก็โทรไปหา บอกว่าพี่สุเวชอยู่แบบไหนอยู่ยังไงเนี่ย บอกว่า มาอาศัย ที่คนอื่นประมาณสักสองงานนี่แหละปลูกมะนาวปลูกผักชะอมขายว่าอย่างนั้น เราแล้วอยู่ยังไงก็สร้างเพิงพักเล็กๆตามแบบอัตภาพว่างั้นก็พอๆกับกระท่อมที่บ้านนั่นแหละว่าอย่างนั้น นะครับฟังแล้วก็หดหู่ฟังแล้วก็น่าสงสารนะครับ จะไปถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นว่านี่แหละคือทหารผ่านศึกผู้กล้ารบไปรบรุกบุกบั่นประจันมาแต่ว่า ไปรบรุกบุกบั่นประจันบานมาแต่ว่าสภาพความเป็นอยู่เนี่ยนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยเผ็ดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มพริกป่นลงไปอีก อย่าว่ากัน ว่ากันไม่ได้พี่น้องชอบใครชอบมัน ปกติก็ไม่ได้ถ่ายทำ สภาพความเป็นอยู่ให้ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ส่วนมากพี่น้องก็เคยเห็นแต่รอบๆบ้านแต่ไม่เคยเห็น บรรยากาศภายในบ้าน ในขณะที่นั่งนั่งรับประทานอาหารเนาะวันนี้ก็ มารับประทานอาหารนะครับแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องไปด้วย อาจจะเป็นการเสียมารยาทนิดนึงแต่ว่าก็กันเองกันเองนะครับ ก็ไม่คิดเยอะนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วย ที่นักการเมืองกินข้าวนะครับสื่อมวลชนยังไปถ่ายได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปกินข้าวกับน้องๆทหารเกณฑ์ ก็ยังถ่ายทำได้แล้วผมเป็น ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สามผมนั่งกินข้าวแล้วถ่ายรูปตัวเองเนี่ยคงไม่ผิดมั้งใช่ไหมพี่น้อง <laughs> อาหารก็มีแค่นี้นะครับก็มีแค่แกงเขียวหวานถ้วยหนึ่งส่วนขนมจีนนี่เมื่อเช้ากินแล้วตอนนี้ไม่กินอีกมีพริกป่น เออมีน้ำปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออมีแค่นี้ ไม่มีลาบหมู เออไม่มีต้มแซ่บ เครื่องในหมูไม่มีไม่มีปลาดุก เออไม่มีอ่าส้มตำปลาร้าไม่มีนะครับไม่มีนะครับเนี่ยเหมือนอาหารจานเดียวแต่ว่ามันอร่อยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีผักชีโรยหน้า อยู่แบบไหน ก็จะเห็นแบบนั้นนะครับกินแบบไหนก็เห็นแบบนั้นนะครับไม่มีเขาเรียกว่าเอ่อไป เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับไปทำนู่นทำนี่โอ้โหต้องทำโชว์ทำอวดดราม่าสร้างขึ้นมา ไม่มีพี่น้อง ผู้บังคับบัญชาไปทีหนึ่งไปสร้างภาพทีหนึ่ง จากความเป็นจริงคือมันไม่มีหรอกนะครับเอปลาดุก เป็นตัวเป็นตัวเนี่ยนะครับปลาดุกย่างเป็นตัวเป็นตัวเนี่ยมันไม่มีหรอก ลาบหมูก็แทบไม่มีส่วนมากนะครับก็แกงส้มผักกาด นะครับแล้วก็ต้มซี่โครงไก่ใช่ไหมเขาเรียกวิญญาณไก่ พวกเนี้ย นะครับกินโอ้โหแต่ละครั้งนี่สุดรันทดพี่น้อง
ไม่ต้องทำประชาชนเขารู้
อืม
ลูกหลานบอกว่าไม่เป็นทหารเกณฑ์
ถามว่ามันเป็นเรื่องของเขาไหมมันเป็นเรื่องของเขาพี่น้องแต่ว่า ตอนหลังมาผมก็พัฒนาตัวเองมาเป็น สื่อมวลชน นะครับ คือสื่อโซเชียลก็คือสื่อมวลชนนี่แหละพี่น้อง สามารถนำเสนอข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นข้อเท็จจริงได้หากเราเอาเรื่องราวข้อมูลที่ไม่มันไม่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็ว่าเราได้นะครับเขาก็ฟ้องร้องเราได้แต่เอาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไปตีแผ่เนี่ยมันไม่มีใคร มาว่าเราได้ แต่นี้อร่อยนะอร่อยจริงๆไอ้แกงเขียวหวานเป็นอายีทำ นะครับ คือถ้าเอาไปขายในหม้อหนึ่งคงแป๊บเดียวเนื้อเนื้อปลากายที่เขาขูดเหนียวหนึบเลยพี่น้อง ต้องขออนุญาตกินสักสองจานพี่น้อง เพราะว่านานๆจะได้กินของดีๆแบบนี้ <laughs> ขออนุญาตอีกสักจานพี่น้อง วันนี้ใส่ใส่ประคำนะพี่น้องเนี่ยใส่ประคำกินข้าว <laughs> ต้องเอาเอาน้ำราดใช่ไหมราดเยอะๆ ปื๊ด แล้วทำยังไงต่อพี่น้องตามด้วยพริกป่นสิรออะไรพี่น้อง นะครับพริกป่นเลยเออปึ๊บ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  พี่น้องบอกไอ้ลุงนนท์เนี่ยมันโอ้โหมันกินโคตรโคตรเลย อย่าน้ำลายไหลนะพี่น้อง เออผมรู้อยู่ว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะ ยังไม่ได้ กินข้าวมื้อเย็นนะครับ แต่ผมนี่ไม่ ไม่รอละพี่น้องครับ รู้สึกหิวเมื่อกลางวันเอ๊ะเมื่อกลางวันกินเอ๊ะเมื่อวันกินก็อะไรกินผัด
มี
ผัดซีอิ๊วใช่ไหมเออกินผัดหมี่เมื่อกลางวัน รสชาติดี ตอนเย็นฝนทำท่าจะตกแต่ว่าไม่ตกเนาะ อากาศในพื้นที่สุพรรณ โคตรร้อนเลยพี่น้อง ร้อนมาก บ้านของพี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังไงร้อนไหม น้ำแกงเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะ เอาไว้อุ่นคลุกข้าวพรุ่งนี้ อืม กินให้มันยากมันก็ยาก ทุกวันนี้ให้กินเพื่ออยู่อย่าไปอยู่เพื่อกิน ที่หน่วยทหารเนี่ยนะครับเขามีสโลแกน ตายฝังยังเลี้ยงพี่น้อง ค่ายปักธงชัยนี่ ตายก็ฝังยังก็เลี้ยงต่อ โคตรอร่อยเลยพี่น้อง เขาทำยังไงนุชเนี่ย ทำทำให้เนื้อปลามันมันมันเหนียวมันหนุบหนุบอ่ะ
ซื้อลูกชิ้นปลากายมาโขก ซื้อเนื้อปลากายมาโขกแล้วก็ทำลูกชิ้นเอง
เออ ไม่ปกติก็ไม่เคยกินแบบ อร่อยแบบนี้ไงวันนี้ตั้งแต่เช้ามาแล้วอาหารถูกปากมาก
ปลาชานก็ทำเก่ง
แล้วทานไง
ปลาชานเป็นคนทำ
อือหือ อย่าลืม happy birthday เขานะ
ส่งไปแล้ว
อืม อืม บอกด้วยบอกว่า พี่นนท์บอกโอ้ชมว่าอร่อยมากอร่อยมากว่างั้น
เอาอีกแค่ถ้วยแล้ว
ขี้เกียจเดินเบา ไม่ได้จะกินให้หมดทุกเม็ดนะพี่น้องถ้าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหแม่บ้านผมดุนะ กินข้าวได้เหลือข้าวติดจาน เหลือไม่ได้นะ
ถูกไหม
ตักต้องตักพอดี กินแล้วต้องกินให้หมดถ้ากินไม่หมด เขาว่าเลย
รู้ไหมว่าชาวนากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด
เออเขาบอกว่ากว่า ชาวนาเขาไปปลูกข้าวกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่มันยากเย็นแสนเข็ญว่าอย่างนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอาหารอะไรอร่อยหรือว่าผม อาจจะต้มปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องของผมเนี่ยนะครับใครได้ชิมใครได้กินนี่โอ้โหทุกคนบอกว่าอย่างนี้เลยขนาดแม่บ้านปกติแล้วไม่กินปลากระป๋องนะพอได้ชิมต้มยำปลากระป๋องของผมนี่โอ้โหแบบโหแบบกอดคอหอมแก้มเลยบอกอุ้ยทำไมพี่ทำอร่อยแบบนี้อุ้ยทำไมพี่ทำอร่อยแบบนี้ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะ ลองทำแล้วก็จะถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เห็นด้วย นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่